สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปทำลับสมองเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ Student สามารถทำลับสมองได้ใน Word Wall ตามลิงก์ที่ teacher ส่งให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมกันเลยค่ะ Let's go Number one ข้อใดเป็นส่วนประกอบของดิน กอไก่ รอยเท้าสัตว์ ขอไข่ ซากพืชซากสัตว์ คอควาย สัตว์ที่อยู่ในดิน คำตอบคือข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่ ซากพืชซากสัตว์เป็นส่วนประกอบของดินนะคะ Number two ดินมีกี่ชนิด กอไก่ สองชนิด ขอไข่ สามชนิด คอควาย สี่ชนิด Student จำได้ไหมคะว่าตอบข้อไหน เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่ ดินมีทั้งหมด สามชนิดนะคะ Number three ในดินมีน้ำทั้งหมดกี่ส่วน กอไก่ ยี่สิบห้า ส่วน ขอไข่ สามสิบห้า ส่วน คอควาย สี่สิบห้า ส่วน คำตอบคือข้อไหนคะ Good job คำตอบคือข้อกอไก่ ในดินมีน้ำทั้งหมด ยี่สิบห้า ส่วนนะคะ Number four ฮิวมัสเกิดจากสิ่งใด กอไก่ เศษหิน ขอไข่ แร่ธาตุ คอควาย ซากพืชซากสัตว์ คำตอบคือข้อไหนคะ Very good คำตอบคือข้อคอควาย ฮิวมัสเกิดจากการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์นั่นเอง Number five ข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่ ดินเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ขอไข่ ข้าวปลูกในดินเหนียว คอควาย ดินไม่ใช่ทรัพยากรธรรมชาติ คำตอบคือข้อไหนคะ Very good คำตอบคือข้อคอควาย ข้อที่ไม่ถูกนะคะ นั่นก็คือดินไม่ใช่ทรัพยากรธรรมชาติ จริงๆแล้วดินเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะสำหรับ topic ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสมบัติของดิน ก่อนที่เราจะไปดูสมบัติของดินนะคะ เราไปทบทวนเรื่องที่เราเคยเรียนกันมาก่อนนะคะ ชนิดของดิน student จำได้ไหมคะว่าดินแบ่งออกเป็นกี่ชนิด เก่งมากค่ะ ดินแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ เรามาดูชนิดแรกกันนะคะ นั่นก็คือ ดินเหนียว ดินเหนียว เนื้อดินละเอียด ดินจับตัวกันเป็นก้อน ดินสีดำเทาหรือสีน้ำตาลเข้ม ดินอุ้มน้ำได้ดีมาก น้ำซึมผ่านได้ยาก ถ้าดินเปียก ดินจะเหนียวติดมือ ชนิดต่อมานะคะ นั่นก็คือดินร่วน ดินร่วน เนื้อดินละเอียดปนหยาบ ดินจับตัวกันเป็นก้อนได้ดีกว่าดินทราย ดินสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม ดินอุ้มน้ำได้ดีปานกลาง น้ำซึมผ่านได้ดีกว่าดินเหนียว และชนิดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือดินทราย ดินทรายเนื้อดินหยาบ เมื่อนำดินใส่ฝ่ามือและถูไปมาจะพบว่าดินไม่จับตัวเป็นก้อน ดินสีน้ำตาลแดง ดินไม่อุ้มน้ำ น้ำซึมผ่านได้เร็ว ถ้าดินเปียกดินจะไม่ติดมือ วันนี้นะคะ teacher มีวิดีโอเกี่ยวกับสมบัติของดินมาให้ student ได้ดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ Let's go!
ตอนสมบัติของดิน
เอาละจ้า ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว วันนี้วันศุกร์ทั้งที ครูมีการบ้านสนุกๆให้ทุกคนดีกว่า
เอ๊ะ
เอ๊ะ
แหม อย่าเพิ่งทำหน้าเบื่อกันสิจ๊ะ รับรองว่าเป็นการบ้านที่ไม่น่าเบื่ออย่างแน่นอนจ้า
การบ้านอะไรเหรอครับคุณครู
ไม่ต้องกระตือรือร้นขนาดนั้นก็ได้โพล่า
ทุกคนรู้จักดินกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ และคงรู้กันอยู่แล้วว่า ดินเนี่ยมีอยู่เยอะแยะใกล้ตัวเรามากๆเลย การบ้านของครูก็คือ ให้ทุกคนลองไปสำรวจดูกันว่า ดินแถวบ้านของตัวเองมีลักษณะเป็นยังไง แล้วก็ลองเอามาทำประโยชน์ให้ครูดูกันนะ
เป็นยังไงบ้างลิปดา นึกออกหรือยังว่าจะเอาดินไปทำอะไรอะ
ยังเลยแล้วโพล่าล่ะ
โพล่าก็คงเอามาปลูกผักสวนครัวนั่นแหละ
แบบนั้นมันธรรมดา น่าเบื่อจัง ดินน่าจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะ คุณแม่คะ ที่สวนเรามีดินอะไรเหลือบ้างไหมคะ นอกจากที่ใช้ปลูกผักอะค่ะ
อ๋อ จะเอาดินไปทำอะไรเหรอจ๊ะลิปดา
ทำการบ้านค่ะ ครูให้การบ้านว่าให้เอาดินมาทำประโยชน์ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้แม่เหลือดินแต่ว่าเหลือแต่ดินเหนียวที่เตรียมเอาไว้ปลูกดอกบัวนะจ๊ะ
เอ๊ะ ดอกบัวต้องใช้ดินด้วยเหรอคะ ลิปดานึกว่าดอกบัวปลูกในน้ำเฉยๆซะอีก แล้วน้ำไม่ไหลออกหมดเหรอคะ
ใช่สิจ๊ะ เลยต้องใช้ดินเหนียวที่มีคุณสมบัติอุ้มน้ำได้ยังไงล่ะ
เอ๊ะ
สงสัยละสิ ลองไปหาท่านเขาดูสิจ๊ะ เขารู้เรื่องดินเยอะเลย ลิปดาจะได้ไอเดียใหม่ๆ ทำการบ้านก็ได้นะจ๊ะ
อ้าวลิปดาพอดีเลยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
มาไปกันเลยโพล่า
ไปไหนเนี่ยลิปดา สวัสดีครับท่านเขา
สวัสดีค่ะท่านเขา
สวัสดีครับผม ลิปดา โพล่า มีธุระอะไรเหรอครับ ท่าทางรีบร้อนกันเชียว
ลิปดาอยากรู้เรื่องดินนะคะ คุณแม่ให้มาลองถามท่านเขาเพราะว่าท่านเขารู้เรื่องดินเยอะ
โอ้ ได้สิครับ อยากรู้เรื่องอะไรครับ อ๋อ เรื่องเกี่ยวกับดินชนิดต่างๆนี่เอง งั้นเรามาดูตัวอย่างของดินกันนะครับผม ลิปดา โพล่า จำกันได้ไหมครับ ว่าดินแบ่งง่ายๆออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้าง
เออมีดินเหนียวดินร่วนแล้วก็
ดินทรายสามชนิดครับ
ใช่แล้วครับ ดินมีสามชนิดคือ ดินร่วน ดินเหนียว และดินทราย ซึ่งแต่ละดินจะมีลักษณะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ดินร่วนจะมีสีดำ เนื้อร่วนไม่ละเอียดหรือหยาบ สามารถพบได้ทั่วๆไป ดินเหนียวจะมีสีน้ำตาลหรือเทา เนื้อละเอียด เหนียวเกาะติดกันดี ส่วนดินทรายจะมีสีออกน้ำตาลอ่อน เนื้อหยาบเป็นเม็ดๆ จับตัวติดกันยาก ซึ่งลักษณะที่แตกต่างกันของดินแต่ละชนิด ก็จะทำให้สมบัติของดินแตกต่างกันด้วยนะครับผม
สมบัติของดินคืออะไรคะ
ก็คือคุณสมบัติทางกายภาพของดินที่เกิดจากลักษณะต่างๆของดินยังไงล่ะครับ เราสามารถแยกเป็นสี่ข้อดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง คือสีของดิน สีของดินจะเกิดจากสารประกอบในดินทำให้สีของดินแตกต่างกัน ยิ่งดินมีสีดำก็หมายความว่ามีพวกซากพืชซากสัตว์อยู่มาก หรือถ้าดินมีสีแดงก็แสดงว่ามีแร่เหล็กอยู่มากครับ สอง คือลักษณะของเนื้อดิน คือความหยาบหรือละเอียดของเนื้อดิน ซึ่งเกิดจากสัดส่วนของส่วนประกอบอนินทรีย์ภายในดินที่แตกต่างกันครับผม สาม คือการอุ้มน้ำของดิน เป็นความสามารถในการกักเก็บน้ำของดินในช่องว่างระหว่างเม็ดดินครับ ดินที่มีขนาดเม็ดใหญ่จะอุ้มน้ำได้น้อย ส่วนดินที่มีขนาดเม็ดเล็กจะอุ้มน้ำได้ดี และสุดท้ายคือ การจับตัวของดิน จะเกี่ยวกับเนื้อดิน ดินที่เนื้อละเอียดจะจับตัวกันเป็นก้อน ส่วนดินที่เนื้อหยาบจะไม่เกาะติดกันครับผม ซึ่งจากสมบัติต่างๆของดิน ก็จะทำให้เราสามารถนำดินชนิดต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ที่ต่างกันไปได้นั่นเองครับ เช่น ดินร่วนที่มีสารอาหารอยู่เยอะ เลยเหมาะกับการปลูกพืชส่วนใหญ่ หรืออย่างที่คุณแม่ของลิปดาจะปลูกดอกบัวที่ต้องปลูกในน้ำขัง ก็เลยต้องใช้ดินเหนียวที่เก็บกักน้ำได้ดียังไงล่ะครับ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้เรื่องดินช่วยเรื่องการบ้านของลิปดาโพล่าไหมครับผม
ได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะเลยค่ะ
ขอบคุณครับท่านเขา
ขอบคุณค่ะท่านเขา
แล้วลิปดาโพล่าจะใช้ดินทำการบ้านยังไงครับ เอาดินของผมไปใช้ก็ได้นะครับผม
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าจะทำสวนผักสวนครัวขนาดย่อมครับ ใช้ดินที่บ้านก็ได้ครับ
ลิปดามีไอเดียค่ะ ขอดินจากท่านเขาหน่อยได้ไหมคะ
นี่ครับคุณครู สวนผักสวนครัวขนาดย่อม ใช้ปลูกในห้องก็ได้นะครับ
เก่งมากจ้า กินผักทำให้สุขภาพดีด้วยนะจ๊ะ
นี่ของลิปดาค่ะ
แหม นี่ใช้ดินอะไรเหรอจ๊ะลิปดา
นี่เป็นตุ๊กตาดินเหนียวค่ะ ลิปดารู้ว่าดินเหนียวจับตัวได้ดีก็เลยเอามาปั้นเหมือนดินน้ำมัน แต่เห็นว่าสีไม่ค่อยสวยก็เลยเอาสีมาระบายอะค่ะ
เก่งมากจ้ะลิปดาที่รู้จักดัดแปลง ดินน่ะมีหลายชนิดก็มีประโยชน์หลากหลายด้วย งั้นคราวนี้ลิปดาได้คะแนนเต็มเลยนะจ๊ะ
เย้
หลังจากดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้ student หยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ Open your book on page one hundred twenty หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จะเป็นแผนผังนะคะ สมบัติของดินนะคะ เรามาดูอย่างแรกเลยนะคะ สมบัติแรกเลยนั่นก็คือการจับตัวของเนื้อดินนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจับตัวเป็นก้อนมาก ต่อมาเป็นการไหลผ่านของน้ำนะคะ น้ำไหลผ่านได้ยาก ซิลเดนลองทายสิคะ จับตัวเป็นก้อนมาก น้ำไหลผ่านได้ยากคือดินอะไร เก่งมากค่ะ นั่นก็คือดินเหนียวนั่นเอง ซึ่งดินเหนียวนะคะ โดยทั่วไปมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ เรามาดูอันต่อมานะคะ การจับตัวของเนื้อดินนะคะ จับตัวเป็นก้อนเล็กน้อย ส่วนการไหลผ่านของน้ำนะคะ น้ำไหลผ่านได้ปานกลาง ซิลเดนคิดว่าเป็นดินอะไรคะ ที่จับตัวเป็นก้อนได้เล็กน้อย และน้ำก็ไหลผ่านได้ปานกลาง เก่งมากค่ะ นั่นก็คือดินร่วนนั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ ดินร่วนจะมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม เรามาดูอันสุดท้ายนะคะ การจับตัวของเนื้อดิน ไม่จับตัวเป็นก้อน ส่วนการไหลผ่านของน้ำนะคะ น้ำเนี่ยสามารถไหลผ่านได้ง่าย ซิลเดนลองเดาสิคะ ว่าเป็นดินอะไรที่ไม่จับตัวเป็นก้อน และน้ำไหลผ่านได้ง่ายเก่งมากค่ะ นั่นก็คือดินทรายนั่นเอง โดยทั่วไปนะคะ ดินทรายจะมีสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ซิลเดนหยิบปากกาสีขึ้นมานะคะ แล้ววาดรูปดาวหรือดอกจันนะคะ ตรงดินเหนียว ดินร่วน และดินทรายนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดจะอยู่ใน Live Worksheet ตามลิงก์ที่ teacher ส่งให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ซิลเดนก็ได้ทราบสมบัติของดินแต่ละชนิดแล้วนะคะ สำหรับชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ซิลเดนต้องรอติดตามนะคะ ชั่วโมงนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ